ลุงเอาน้ำยังเอาไปแล้วล่ะ
ไม่ตัวกะ ผมไม่เสียงอ่ะทานได้
อ้าว ตอนนี้กำลัง จะตำส้มตำนะเจ้า
กินกับข้าวพรรณิสา นะ
แหม
ข้าวพรรณิสามากินที่ป่านะครับ หุงขึ้นหม้ออร่อย ข้าวหอมมะลินครกาหลงตาพรรณิสาครับ กินส้มตำ อันนี้เขาเรียกตาดแม่เปิ๊บน้ำตกแม่เปิ๊บครับ ครับแต่ตอนนี้ช่วงแล้งหน่อยก็ น้ำตกก็มีนิดเดียวครับแต่ถ้าช่วงฤดูฝนนี่ น้ำจะเยอะ ดูบรรยากาศเป็นธรรมชาติครับ
นี่เราใส่นี่นะป้าดวง
ได้ โทรกัน
มาแคมปิ้งนะครับ ส้มตำริมน้ำตกนะครับ นะครับ
เดี๋ยวรอสักพัก
เราสักพักนะ
สุกดีกัน
มันพ่อครัวนะครับ
กินอร่อยอร่อย
ย่างหมูกับไก่นะครับ เราไปดูนะครับใกล้สุกยังนะครับ โอ้กำลังเหลืองเลยนะ โอ้โห
นี่ครับวิธีหุงข้าว
วิธีหุงข้าวกับกระบอกไม้ไผ่นะครับ ไปดูนะครับ
ข้าวกำลังจะสุกแล้ว
โอ้กำลังจะสุกแล้วนะครับ อันนี้กดได้เลยนี่ชัตเตอร์นี่เนาะ
ได้เลย
หุงข้าวกับกระบอกไม้ไผ่นะครับ
เราจะตัดต่อเอง ว่าจะมากินอันนี้แหละ